สูบบุหรี่เกี่ยวข้องกับมะเร็งอย่างไร การสูบบุหรี่อาจทำให้เกิดมะเร็งและทำให้ร่างกายไม่สามารถต่อสู้กับมันได้ สารพิษในควันบุหรี่อาจทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอลงได้ ทำให้ยากต่อการฆ่าเซลล์มะเร็งเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น เซลล์มะเร็งก็จะเติบโตต่อไปโดยไม่หยุด สารพิษในควันบุหรี่สามารถทำลายหรือเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ของเซลล์ได้ ดี เอ็น เอ คือ ของเซลล์ที่ควบคุมการเจริญเติบโตและการทำงานตามปกติของเซลล์ เมื่อ ดี เอ็น เอ ได้รับความเสียหายเซลล์จะเริ่มเติบโตจนควบคุมไม่ได้และก่อตัวเป็นเนื้องอกมะเร็ง แพทย์ทราบมาหลายปีแล้วว่าการสูบบุหรี่ทำให้เกิดมะเร็งปอดส่วนใหญ่ สิ่งนี้ยังคงเป็นจริงจนถึงทุกวันนี้ผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดเกือบ เก้า ใน สิบ รายมีสาเหตุมาจากการสูบบุหรี่หรือการสัมผัสกับควันบุหรี่มือสอง ในความเป็นจริงคนที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งปอดมากขึ้นในปัจจุบันมากกว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แม้ว่าพวกเขาจะสูบบุหรี่น้อยลงก็ตามบุหรี่สาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงวิธีการผลิตบุหรี่และสารเคมีในบุหรี่ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆ ที่ศูนย์มะเร็งชีวารักษ์ CHG Cancer Center